ปัญญา ห้า ดาว ช่วงทำเนียบร้านอร่อย เรายังอยู่กับร้านแม่เอ๋ยขนมต้มแม่กลองเจ้าเก่า ร้านขนมไทยเจ้าดังของจังหวัดสมุทรสงคราม ที่มีลูกค้ามาอุดหนุนเนืองแน่นไม่ขาดสาย และวันนี้เจ้าของร้านได้เปิดเผยสูตรทำขนมกล้วยมาครึ่งทางแล้วล่ะครับ ไปรับชมกันต่อได้เลยจ้า
นะดูนะ
อา
อ๋อประมาณ
ว่าความเป็นประมาณ
โอ้ไม่
นึง
นี้ความความไม่
ต้องแหลกมาก
ไม่ต้องแหลกมาก
แหลกคือยังไงนะแปลว่าเราจะมีเนื้อให้ให้ได้เคี้ยวได้ต่างๆใช่ไหมฮะนี่นี่นี่รู้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ๆ ใช่ใช่ครับ อา
อ่านี่อ่า
แล้วก็มาใส่เลย
อ่านี่คือขนมกล้วยนะขนมกล้วยนะมาทางด้านนี้อ่า
ครับ แล้วก็
นะ
ทีนี้ก็คลุกครับ
นี่คือ
คลุก
นี่คือชาวบ้านใช่ไหมหรือแม่แม่ค้าตั้งแต่ดั้งเดิมมานะอันนี้แม่เอ๋ยอร่อยอร่อยก็วิธีอย่างนี้โอ้ดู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 
อา ก็จะเป็นเนื้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แป๊บเดียวเอง
เออเป็นเป็นเนื้อเดียวกันละ
ครับ
จบแล้วสิ
เดี๋ยวใส่กะทิอีกครับใส่กะทิครับผม
อุ้ยมีใส่กะทิด้วย
กะทิก็จะ
อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหัวไหมครับกะทิเนี่ย
ครับผม หัวครับ
เป็นหัวกะทิ
ครับ
ประมาณกะนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กะทิก็เดี๋ยวค่อย ๆใส่ครับ
นะ
เพราะว่า
โอ้เพื่อเพราะเพราะเพราะว่าอะไร
ดู ดูว่ามันจะไม่ ให้มันแบบไม่เละเกินไป
แต่นัวไปทุกส่วนทุกจุดได้
ครับ
แล้วเวลาคุณกรณ์ทำที่มันหม้อใหญ่ๆเยอะกว่านี้
ครับ
เราก็ต้องใช้มืออย่างนี้ในการจับอย่างนี้เหรอฮะ
ครับ ก็จะจะจะอย่างงี้ไปเรื่อย
หรือค่อยๆหรือค่อย
ๆ เลย
หรือค่อยๆทีละน้อยแล้วลงไป
ครับ ทีละน้อย ๆ ครับ ทีละน้อย
นี่ไงไม่ใช่
ๆลงไป
อ๋อทำทีละ
เยอะๆเราหากัน
ใช่
น้อยๆ
ไม่เจอ
ก็คือทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆผสมไปเรื่อยๆ
น้อยๆก็ลงไปลงไปลงไป
ใช่ครับ
ตามอัตราส่วนนี้แหละแล้วก็เทรวมไปในหม้อเดียวกัน
ครับ
อืม
ใช่
อ๋อ
นี่แสดงว่าเนี่ยไหมกว่าจะหาความละเอียดต่างๆเหล่านี้กันจน
อาช่วงช่วงจังหวะ จังหวะเรานวด ล เนี่ย บีบ ๆ อย่างเงี้ย เราจะไปเจอในมือเองไงครับ สุดท้ายก็เป็นใส่มะพร้าวเลย
ฮะ นี่อะไรมะพร้าวอะไร
มะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าวน้ำหอมที่บอกไปนึ่งมาแล้ว
อา ใช่ครับที่นึ่งมาแล้ว
เหรอ
ใช่ครับ อา ใส่เยอะ ๆเลยครับ
ปกติทั่วไปขนมกล้วยนี่มีมะพร้าวน้ำหอมไหม
ใส่เยอะๆ
ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นทึนทึก แล้วก็โรยหน้าตอนนึ่งเสร็จแล้ว
อ๋อใช้โรย
ครับ
โรยหน้าด้
หน้า
<clears throat> ใช
วย
เอา
โดย่โรยหน้าด้วยมะพร้าวอะไร
มะพร้าวทึนทึกครับ
นึกทึนทึกอย่างเดียวนั่นเอง
ใช่ ๆ ใช่ครับไม่มี
ไม่มีนะมะพร้าวน้ำหอม
ไม่ไม่มีในตัวในในตัวกล้วยไม่มี
ใช่เพราะ ใช่ เพราะว่ามันแพงครับ มะพร้าวน้ำหอม
ขนมต้มเนี่ยจำกัดสองกล่องไม่แน่อีกหน่อยขนม
เปลี่ยนถุงไหมฮะ
กล้วยบอกจำกัดสองกล่องเหมือน
ใช่ครับ
อาจจะต้องเอออาจจะต้องจำกัดแล้วล่ะ
กันแล้วนะ เอออันนี้เสร็จยัง
<laughs> เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เพื่อ
เราจะนึ่งเลย
อ่าเป็นนึ่งแล้วอ๋อนี่คือรอสุกอย่างเดียวอันนี้ไงถ้วยใช่ไหมถ้วยใช่ไหม
ใส่ถ้วยตะไลนึ่งเลย ครับผม
อันนี้คือเขาเรียกถ้วยอะไรครับเนี่ย
เรียกถ้วยตะไลครับ
อ้าวว่าเลยนี่ก่อนที่เขาจะสุกนะ
เดี๋ยวจะหยอดครับ
อ่าดูนะดูนะดูนะเออ โอ้โห อยากอยากไปอยู่ร้านทำทำขนมอะ
ใช่ฮะ
น่าจะสนุกเลย
อ่ะดูดูดูเท่าหน่อยดูเท่าหน่อยดูเท่าหน่อยฮะนี่ก่อนที่เขาจะสุกนะที่เห็นเป็น
ไม่ต้องเต็มมาก
อาไม่ต้องเต็มมาก
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวไปนึ่งแล้วมันจะพองมาอีกครับ
อ๋อมันจะพองอีก
เออเนี่ยเนี่ยก่อนที่เขาจะเป็นภาพของขนมกล้วยสวยๆนะ
พี่ตาลองตักใส่ดูไหมฮะ
ไง
อาลองดู
พี่ตาลองดูไหมฮะ
รอแล้วคุณกรณ์
อ่า
ครับผม
ไม่แน่นะคุณกรณ์ ผมจะต้องเข้าไปแทรกอยู่
ลองเลยครับ
นี่
คือคุณอยากดูแต่ว่าคุณไม่ได้หลอกใช้ใช่ไหม
อยู่กับแม่เอ๋ยแล้ว แล้วแล้วต้องยังไงคุณกรณ์ต้องยังไงไหมตักหรือว่าจะต้องเอาไปรวมอะไรตรงไหนมาไหม
อ๋อ อ่าตักตรงกลาง
หรือ
ๆ ก็ได้ครับครับผม
กลางๆได้เลยไม่ไม่เพราะผสมหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
แม่เอ๋ยจะรับผมเป็นพนักงานไหมนะคุณแม่ครับ
<laughs>
โอ้โห
เอาได้ไหมโหลดลุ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 
ท่าทางพี่ตาเนี่ยดูคล่องดูถนัดดูแบบเหมาะอะดูเหมาะเนอะอันนี้เขาเรียกขนมตาพ่อเอ๋ย
ขนมกล้วยชัก
เฮ้ย
กล้วยชัก
นี่แต่ชักขึ้นนะชักอร่อยนะ
กล้วยชัก นี่ไง
มาประมาณนี้นะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้
แล้วเราก็จะเอาใส่
นะ หนึ่งใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมอ่าเปิด
หนึ่งหนึ่ง อ่า
เดี๋ยวผมเปิดให้ฮะเปิด
เปิดหนึ่ง
ครับผม
เปิดให้
อ่าประมาณนี้แล้วกันนะเป็นการสาธิตโอ้โห
โอ้โหควัน
มันต้องมันต้องมันต้องร้อนแค่ไหนนะมันต้องควันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องร้อนครับต้องเดือดครับผม ต้องน้ำต้องเดือดเลย
อ้าวอ้าวน้ำเดือดเดือดเลยนะอันนี้
ครับเดี๋ยวก็ลง
ทำที่ร้านไหมที่ร้านเราเห็นอยู่ตรงนี้
ครับผม ทำที่ร้าน
นะ
ลูกค้าก็จะเห็นสดๆเลยเหรอฮะ
ก็ตรงนี้เลย
ครับผม
เหรอ
คือคือชอบนะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นวิธีทำไปด้วย
อยากไปดูที่ร้านเลยว่าทำแล้วเป็นยังไง
ระหว่างระหว่างรอคิวอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเออได้เห็นด้วย
ครับผม ครับ
ประมาณเท่าไหร่รอ
กี่นาทีฮะ
สิบห้า นาทีครับ
สิบห้านาทีสุกแล้ว
โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับผม
แป๊บเดียว
ลูกค้ารอแป๊บเดียว
เหรอ
ครับ
นะ
ขนมกล้วยเกือบพร้อมทานแล้ว ส่วนช่วงหน้าห้ามพลาด คุณกรณ์จะเปิดเผยสูตรขนมต้มให้เราได้ชมกันครับ ปัญญา ห้า ดาว